เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการสุ่มหาตัวละครอย่างเจ้าปู่ Bomb นั่นเองนะครับ ซึ่งก็นับว่าเป็นตัวละครใหม่นะที่ meta มากๆในช่วงนี้นะครับ ตัวด้ามของผมนะครับก็อยู่ที่ 152 ใบนะครับ ผมก็ต้องทำการซื้อเพิ่มอีกนะครับ ก็เดี๋ยวไปซื้อกันเลยแล้วกันนะครับ นี่เลย ปึ๊บ ก็เราซื้อได้สูงสุด 30 กว่าใบนะครับ ผมก็ ซื้อแค่ 28 ใบก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อให้มันครบนะครับ 180 ใบนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เราก็มีตั๋วดำนะครับ อยู่ที่ 180 ใบนะครับ ผมก็จะมาทำการสุ่มตัวละครเมตาอย่างเจ้าปู่ Bomb นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เริ่มมานะครับ ผมขอไปทำการปลุกดวงซะหน่อยนะฮะแต่ว่าเหมือนดวงก็จะไม่มานะได้มนุษย์ทากมานะฮะ
なんか先陣切ったカマキリがやられ。
จากการสุ่มฟรี1ครั้ง ก็นะครับ เดี๋ยวเราไปทำการสุ่มปู่ Bomb กันนะ ผมก็จะเอาสายเท่าไหร่ดี สักสาย3แล้วกันนะ น่าจะแบบดวงดีพอสมควร ก็นี่นะฮะ ไปเลย10ครั้งแรก ก็ปู่ Bomb ควรจะออกมานะ ในรอบ10ครั้งแรก ก็ออกมาเป็น SR ครับ กำจัดคนที่ต่อต้านคือกดกอริลลาไซบอร์กมั้งนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
歯向かった者は必ず消すのが
ก็ออกมาเป็นกอริลลาไซบอร์กจริงๆด้วยนะครับ ก็นี่เลยนะฮะ ไปอีกครั้งครับ 10 รอบปุ๊บ ออกมาเป็น SR อีกแล้วนะครับ ฉันขับไม่ออกหรอกนะ สมายแมน นี่นะฮะ มาแล้ว นี่นะครับ ก็ออกมาประมาณนี้นะ ก็ไปกันต่อครับ SSR ออกมา SR ออกมาตัวแรกเลยนะ แม็กสายฟ้าครับตัวนี้
俺はヒーロー。
เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปกันต่อเลยครับ ดูซิว่าจะเกลือไหมนะฮะ สำหรับรอบนี้ ไปอีก10ใบครับ เหมือนกับว่ายังจะเกลืออยู่นะครับ ก็ อันนี้เป็น EI นะฮะ ลูกศิษย์อะตอมิก
そんな殺気に気づかぬと思う。
โอเคออกมาเป็น EI เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ไปกันต่อเลยนะ อ๋อ ได้ SSR มาอีกตัวหนึ่งนะฮะ กอริลลาไซบอร์กอีกตัวนะ
歯向かった者は必ず消すのが。
ปึ๊บไปเลย ก็ครั้งนี้นะฮะ ถ้าสุ่มแล้วมันได้ปู่ Bomb มานะ ผมจะไม่สุ่มต่อจนการันตีนะ เพื่อดองรอโซนิกต่อนะครับ ก็ไปกันต่อเลยนะฮะ อีก10ใบ นี่นะฮะ SSR ออกมาแล้วค่าจะกลายเป็น ค่าลา10กว่าร้อยเพื่อมาที่นี่ปู่ Bomb หรือเปล่า ใช่แล้วนะฮะ นี่นะฮะ Bomb มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ค่าเสียหายทั้งหมดนะครับ 50 ใบนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ ผมก็จะไม่อยากสุ่มต่อนะ เพื่อที่จะรอตัวละครอย่างเจ้าโซนิกดีกว่านะ ก็ออฟอัศวินนะครับ ป้องกันไม่ใช้ไม่ได้นะครับ ป่าเถื่อนเป็นสีเขียวใช้ไม่ได้อยู่ดี ก็นี่นะครับ
正義の味方だ。
ไปกันต่อเลยนะ ที่ไปหาที่ตัวละครของเจ้าปู่ Bomb นะ ID อันนี้ของผมก็จะไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่นะ ก็นี่แหละครับ ตัวละครอย่างเจ้าปู่ Bomb นะ ผมก็จะมาปั้นตัวปู่ Bomb สักนิดหนึ่งนะครับ ก็อัพขึ้นไปก่อนเลย นี่ครับขึ้นเกาะฟ้านะฮะ ปึ๊บขึ้นไปครับเกาะฟ้าฟืบ เกาะฟ้า1ขีดครับ ต่อนะฮะเพราะว่าตัวของปู่บอมนะก็ต้องบอกว่าเป็นตัวละครเมตามากๆนะครับเราก็ต้องหามาใช้กันแน่นอนนะครับเพราะว่า ถ้าใครไม่มีนะก็จะไม่มีโล่ที่หนามากนะฮะ ปึ๊บนี่ครับไปต่อของไม่พอแล้วก็กวาดล้างไปนะครับเพราะว่าอันนี้ผมไม่ได้เตรียมของรอไว้สำหรับปู่บอมนะ ของที่ตัวอื่นนะผมก็ไม่ได้ย่อยมาให้นะฮะ ปึ๊บไปเท่านี้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวแน่นอนนะครับว่าแทงท็อปมาสเตอร์ก็ต้องโดนย่อยไปอยู่ดีนะครับ ก็นี่เลยนะครับกวาดล้างไปให้หมดเลย นี่นะครับก็ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ80กว่าใบ ปึ๊บไปต่อครับ เป็นม่วง2ขีดนะครับก็ต้องกวาดล้างเพิ่มไปอีกนะครับก็เหมือนพลังงานเราจะไม่พอนะครับแต่ว่าก็รอจนของหมดก่อนแล้วกันนะครับค่อยมาเติมพลังงานนะฮะก็คือใช้เพชรซื้อนั่นแหละนะฮะ ไปเลยครับปื๊ด ขึ้นต่ออีกครับ นี่นะครับก็ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวละครอย่างปู่บอมนะก็ขึ้นกรอบส้มนะครับ ก็ใช้ทรัพยากรเริ่มเยอะขึ้นนะครับนิดนึงนะ ไปเลยครับ ปุ๊บยังไม่หมดนะครับก็อีกเวลหนึ่ง ไปครับ ส้มแล้วนะครับแล้วก็ ขึ้นกรอบส้ม1ขีดนะครับเป็นการจบนะฮะ ก็ของหมดนะครับไป ใช้กระป๋องอื่นต่อนะเรียบร้อยครับ ก็ขึ้นกรอบส้ม1ขีดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวละครอย่างเจ้าปู่บอมของผมนะครับ นี่เลยนะก็ยัดจนกว่า EXP มันจะหมดไปเลยแล้วกันนะครับปึ๊บ แล้วก็ไอ้ตรงนี้อีกนิดหน่อยครับอีก74อันนะไม่น่าขึ้นเวลได้อ๋อขึ้นได้ด้วยนะฮะ ประมาณนี้นะครับไปกันต่อที่อันนี้นะผมก็ ฝึกไปเลยแล้วกันนะครับ ปึ๊ด อ๋อผมว่าผมไปปลดขีดก่อนแล้วกันนะจะได้สามารถทำ skill ไปได้เรื่อยๆยาวๆนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ2ดาวแล้วนะครับ ไปต่อครับเศษไม่พอนะครับเหมือน เดี๋ยวเราลองไปดูกันก่อนแล้วกันนะไปดูกันที่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของกิจกรรมนะครับแล้วก็ ตอบแทนอันนี้นะฮะปึ๊บรับไปครับ นี่นะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ทำการอัญเชิญไปนะครับ150ครั้งนะเราก็ได้เศษปูบอมมา5เศษแล้วก็โซอีก1อันนะผมก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับว่าจะสุ่มต่อไหมนะแต่ว่าจากใจคงไม่อยากสุ่มนะแต่ว่าเหมือนกับว่าไม่งั้นนะครับเราก็จะทำ3ดาวไม่ได้ดังนั้นนะผมจะสุ่มต่อแล้วกันนะครับโซนิกก็ เดี๋ยวก็ช่างมันไปก่อนแล้วกันนะครับโซนิกก็รอ return ก็ได้นะประมาณนี้นะครับ ก็ออกมาเป็นนะครับเป็น SR นะฮะเริ่มสำรวจกันเถอะ
早速調査を始めますか。
ก็เป็นสปริงมัสแตงนะฮะ ปึ๊บ ไปกันต่อนะครับอีก10ใบ ได้ออกมาเป็น SR นะครับอันนี้เป็น Golden One นะโอเคเหมือนกันนะฮะเอามาอัปเกรดเพราะว่าอันนี้เป็นเซิร์ฟใหม่นะฮะ Golden One ก็ยังมีคนใช้อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็นี่แหละครับไปต่ออีก10ใบครับออกมาเป็น SR อีกแล้วนะครับ Hero Class A ที่ปรากฏตัวในตอนนี้ ไม่มั่นใจนะครับว่าตัวอะไรเป็น Stinger นะครับนี่เลย
ただいま大好評売り出し中のA 級ヒーロー。
ต่อนะครับ ปุ๊บไปอีก10ใบครับ ออกมาเป็น SR อีกแล้วนะครับ ฉันขำไม่ออกหรอกนะ Smile Man นะฮะ ไปกันต่อเลยนะครับ ก็จังหวะนี้ก็คือเราไปต่อเรื่อยๆเลยนะ ออกมาเป็น SSR นะครับข้าหมายถึงแกไงจะทำให้รู้สึกอึดอัดเวลาตายได้แล้ว ตัวอะไรผมไม่รู้เหมือนกันนะ ออกมาเป็นราชาทะเลลึกนะครับ ไม่โอเคนะ มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ดูไม่ค่อยโอเคด้วยนะครับสำหรับตัวละครอย่างเจ้าราชาทะเลลึกนะครับ ไปกันต่ออีก10ครั้งนะครับ กำจัดคนที่ต่อต้านก็เป็นกอริลลาไซบอร์กนั่นเองครับ
歯向かった者は必ず消すのが。
ปึ๊บ มาแล้วนะฮะ ไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวรอนี่เลยไปต่อนะครับ ก็เดี๋ยวดูนะครับว่าออกมาเป็นตัวละครอะไร ก็กำจัดคนที่ต่อต้านนะครับ เหมือนกอริลลาไซบอร์กวันนี้จะมาประมาณ
歯向かった者は必ず消すのが。
4-5 ตัวแล้วนะครับก็ ไม่ได้อยากได้ไม่ได้ปั้นนะฮะ ปุ๊บไปต่อเลยครับ เอาเป็น SR อีกแล้วนะครับ หากไม่อยากอับอายจนกลายเป็นฮีโร่สเน็กนะครับ
俺のような立派なヒーローを目指せ。
นี่นะฮะประมาณนี้ ก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ อ๋อ ออกมาเป็น SR อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นฮีโร่ระดับ A Snake มา 2 ตัวติดเลยนะครับแล้วก็อยู่ในตู้เดียวกันด้วยนะ
俺のような立派なヒーローを目指せ。
นี่นะครับ ไปกันต่อเลย อีก10ใบนะครับ ออกมาเป็นระดับ SR นะครับ ก็คอมบุครับ
俺は外からここに来たんだ。
ไม่เป็นไรนะไม่ได้ปั้นครับ ปุ๊บ ไปต่อครับ อีก10ใบ ออกมาเป็น SSR นะครับ พวกเราสามารถเริ่มการสังหารได้แล้ว ทะเลลึก อ๋อ ไม่ใช่นะครับ
俺はお前らの求めた新人類の。
ด้วงนะครับขออภัยก็นี่เลยนะครับ ผมมีอยู่แล้วนะ ก็เอามาอัพขึ้น4ดาวนะฮะ ปุ๊บ ไปกันต่อครับ ฉันไม่ได้ไร้เดียงสาขนาดนั้นก็
今日は歌手として
หน้ากากหวานนะครับก็โอเคนะ
新曲の宣伝。
ไม่ได้แย่มาก ก็เดี๋ยวไปต่อนะฮะ อีก10ใบ ออกมาเป็นตัวอะไรก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่เลย สุดยอดสเตียรอยด์ไบเซฟาอิก ก็ฟูเคเกานะครับ
ついに究極のステロイド上腕二頭筋。
โอเคครับ ไปกันต่อนะครับ 10 ใบสุดท้าย ดูซิ SSR จะออกมาไหม ก็ไม่มีนะครับ ออกมาเป็น
来なさいあんたたち。ため。
ยุงนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็ผมลืมดูไปนะว่าตรงดูรางวัลตรงนี้นะครับ ก็มีปู Bomb โซนิกอะตอมิกนะครับ ราชาทะเลลึก มีดาร์กชาย มีใต้ดินนะครับ มีวัคซีนแมนหรือพิโกโลนะครับ แล้วก็ด้วงกับจักรพรรดิเด็กนะครับ ประมาณนี้นะ ก็เราไปรับของรางวัลการันตีกันเลยนะครับ ปุ๊บ รับมานะ ผมก็ส่วนตัวรู้สึกไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ สุดท้ายก็อย่างน้อยก็โอเคนะครับ แล้วก็ได้ปู่ Bomb มาก่อนการันตี1ตัวนะ ก็รับไปครับ ปุ๊บ ปุ๊บ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะได้รูปร่างปู่ Bomb ถาวรนะ ถ้าเกิดว่าเราอัพปู่ Bomb นะครับ ขึ้นไปถึง3ดาวนะ ซึ่งก็ยังไงก็ถึงอยู่แล้วนะครับ 100% นะ
僕は正義の味方。
ก็เราไปอัพดาวให้ปู่ Bomb กันเลยแล้วกันนะครับ ปุ๊บ นี่เลย ขึ้น3ดาวนะครับ ไม่น่ายากอะไรมาก นี่นะครับก็ขึ้น3ดาวแล้วนะก็ขึ้น4ดาวไม่ได้นะแต่ว่าผมจะเอาเศษ SR นะครับแลกไป4เศษนะครับเพื่อที่จะให้ปู่บอมขึ้นมา2จุดนะครับ ก็นี่เลยนะครับ เราก็สามารถทำปู่บอมขึ้นดาวได้นะครับ ไปเลยปุ๊บ1ดาวครับม่วง ไปกันต่อนะฮะ ปุ๊บนี่ครับ อัพดาวปู่บอมนะครับขึ้น2ดาวม่วงนะ แต่ก็ผมต้องรอให้มีโซพออยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้โซไม่พอนะครับก็อัพไม่ได้นะ ปุ๊บอันนี้ไปอีก6อันนะครับ เรียบร้อยนะครับปุ๊บขึ้นไปเลยต้องใช้โซปู่บอม5โซนะครับก็น่าต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ปลดล็อกนะครับทักษะ ก็อันนี้นะฮะผมแลกมาเลยนะครับ36อันนะ สูงสุดไปเลยครับ อัพให้ปู่บอมกันเลยนะครับปุ๊บปุ๊บผมจะอัพไม่ได้ไปจนถึงเลเวลสูงนะฮะก็อัพไปพอประมาณนะครับให้เราสามารถทำการปลดล็อกนะครับในส่วนของเจ้าการ์ดได้นะครับปุ๊บปุ๊บนี่นะฮะ ขึ้นไปเรื่อยๆนะของไม่พอนะครับแล้วก็ไปแลกในส่วนของ ถุงมานะครับปุ๊บนี่นะฮะเหมือนผมจะเก็บไว้อยู่นะนี่เลยนะครับกล่องเลือกครับ60กล่อง ก็เลือกเป็นฮีโร่มาเลยแล้วกันนะครับ ถุงทักษะฮีโร่นะครับมาแล้วนะก็ไปปั้นปู่บอมกันต่อเลยนะครับ ปุ๊บเอาถุงทักษะฮีโร่นะครับแลกให้ปู่บอมไปนะแต่อาจจะไม่ต้องหมดนะครับผมว่าสักประมาณ30น่าจะพอนะครับ ปุ๊บนี่นะฮะ แลกได้มาเป็น300แล้วนะครับปุ๊บ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ปุ๊บตรงนี้ก็อีกนิดนึงครับ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเลย อันนี้ใช้30นะครับอีก30ก็ปลดล็อกเลยครับ ในส่วนของการ์ด buff ปู่บอมนะผมก็ยังไม่มั่นใจนะว่าจะใส่ในส่วนของการ์ด buff อะไรนะครับแต่ว่าก็จะลองดูก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาทำการใส่กันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเป็นยังไงผมก็ขออนุญาตทำการผสานการ์ด buff ไปก่อนแล้วกันนะครับ นี่เลยนะครับปุ๊บ อ๋อขอโทษนะครับก็คือเป็นแผ่นทักษะนะครับไม่ใช่ในส่วนของการ์ด buff นะผมพูดผิดไปนะครับต้องขอโทษด้วยนะ ก็นี่นะครับผมจะใส่แผ่นเลเวล3ไปสักแผ่นหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับใส่ไปไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยทำการเลือกดูอีกทีนึงนะครับว่าควรจะใส่แผ่นไหนนะ นี่นะครับก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ปุ๊บไปกันต่อนะฮะที่ในส่วนของการ์ดนะครับชุดต่อสู้นะครับ อัพขึ้นไปนะครับใช้ให้สุดของเรานะเท่าที่เรามีนะครับปึ๊ด ก็สักเลเวลนั่นหน่อยนะครับปึ๊บให้มันสูงสูงสักหน่อยนะปึ๊บ70ครับพอละประมาณนี้นะฮะก็เป็นสีส้มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไปกันต่อเลยนะครับปึ๊ด ก็เหมือนจะเลเวลอาจจะไม่ถึง70นะครับต้องรอดูไปนะอ๋อถึง70พอดีเลยนะครับแต่ว่าของก็หมดเลยนะผมจะมาอัพดาวในส่วนของตรานักบวชของปู่บอมนะครับ ประมาณนี้นะได้2ตรานะฮะ ในส่วนของอันนี้ก็อัพไปสักอันหนึ่งแล้วกันนะ อุปกรณ์ครับอุปกรณ์ผมจะไปถอดของแทงท็อปมาสเตอร์มานะขออภัยครับผมจะถอดของเจ้าด้วงมานะ ปลดไปครับปึ๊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 บนะฮะ แล้วส่วนของด้วงนะผมจะไปเอาของแทงท็อปมาให้นะฮะ ก็นี่นะครับ เลือกเงื่อนไขนะครับ ก็จะเป็น HP HP นะครับ เหมือนจะเป็นอย่างนี้นะ ก็เราก็ลองใส่กันเลยแล้วกันนะครับ อันแรกนะครับ ผมก็ใส่เป็นอันนี้นะปึ๊บใส่เข้าไปนะครับ กางเกงครับเป็นอันนี้ รองเท้านะครับ อ๋อ เหมือนกับว่าผมยังถอดมาไม่ครบอะไรแบบนี้หรือเปล่านะ เพราะว่าไม่งั้นของเจ้าด้วงนะ มันจะต้องมีมาเยอะกว่านี้แน่นอนนะครับ ก็ลอง HP HP นะฮะ อ๋อ ไม่มีจริงๆด้วยนะ แต่เป็นของม่วงนะ เท่าที่ผมจำได้นะ หรือไม่ก็ของทองนี่แหละนะครับ ปุ๊บไปที่กลุ่มการ์ดเลยนะ ก็นี่ไงครับ ปุ๊บใส่กางเกงไปนะครับ ใส่ปีกตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของอันนี้นะ ก็เป็นอันนี้ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนการ์ด buff นะ ก็จะเป็นอันนี้ครับการ์ด buff ฮีโร่ ผมมีแต่สีเขียวนะ เพราะว่ายังไม่ได้เล่นมาเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็อันนี้นะ มีแต่ป้องกันก็ใส่ไปก็ได้นะครับ แล้วก็การ์ด buff ต่อสู้ครับ ก็ใส่ HP ไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปต่อกันนะครับ ที่ในส่วนของทักษะอีกนิดนึงแล้วกันนะ อันนี้ก็ต้องให้โจมตีแนวนอนเพิ่ม damage นะครับเลเวล4ก็เดี๋ยวลองหาดูก่อนนะ นี่เลยนะครับ ก็เหมือนจะไม่พอนะ เราก็แลกมาอีกสักใบหนึ่งแล้วกันนะ ประมาณนี้นะครับ อีกสัก10ใบน่าจะพอแล้วนะ สัก7ก่อนแล้วกัน ปึ๊บ นี่ครับ แล้วก็ในส่วนของอันนี้นะครับ ใช้30แล้วก็แลกมาอีก10แล้วกันนะ นี่ครับ ปุ๊บ เราก็ขึ้นปู่ Bomb นะครับ ก็ทักษะหน้าแรกก็เต็มแล้วนะครับ แต่ก็เหมือนกับว่าจะยังไม่พอนะฮะ ก็รอดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ส่วนการรีวิวปู่ Bomb นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอามารีวิวให้อีกทีหนึ่งนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ